สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ติดตามดูผลการประชุมของ G20 นะคะ แล้วก็ทางเฟดนะคะก็จะมีการประชุมนโยบายทางเศรษฐกิจเป็นวันแรกค่ะ โดยเปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,627 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway up ต่อไปนะคะ เพื่อรอดูความคืบหน้าของการประชุม G20 และ FOMC ในวันนี้ค่ะ การเคลื่อนไหวนะคะก็เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,627 ถึง 1,633 ค่ะ โดยนะคะตลาดนะคะคาดหวังนะคะต่อข่าวดีจากมาตรการการแก้ไขปัญหาของยูโรโซนจากประเทศในกลุ่ม G20 นะคะ โดยนะคะบทบาทของประเทศชั้นนำส่วนใหญ่นะคะก็มีต่อการเพิ่มทุนให้กับ IMF ค่ะ ซึ่งก็จะนำมานะคะให้ พยุงแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุโรปต่อไปได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับกรีซนะคะการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก็ยังเป็นที่ต้องติดตามดูค่ะ สำหรับเย็นวันนี้นะคะมียอดคำขออนุญาตก่อสร้างบ้านรายเดือนและยอดที่อยู่อาศัยที่เริ่มสร้างแล้ว รายเดือนนะคะประกาศมาในคืนวันนี้ค่ะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคในราย 4 ชั่วโมงนะคะจะเห็นว่าราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือ 1,615 ได้นะคะซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้นะคะก็เป็นสัญญาณบวกให้ราคาทองคำมีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นต่อได้ค่ะแต่ถ้าจะเห็นนะคะใน RSI และ Stochastic ในราย 4 ชั่วโมงนะคะเข้าใกล้สู่โซน Overbought มากเข้าทุกทีแล้วนะคะการปรับตัวขึ้นก็จะมีแนวโน้มในการชะลอตัวลงค่ะ ซึ่งหากดูในกราฟในรายวันนะคะจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะ sideway up อยู่นะคะเป้าหมายแรกนะคะของแนวต้านก็คือบริเวณ 1,640 1,645 นะคะถ้าบริเวณนี้นะคะรับไม่อยู่การล่วงลงมาตั้งฐานรับใหม่ที่บริเวณ 1,615 1,600 นะคะก็มีโอกาสค่ะ โดยนะคะปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองคำขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงก็อย่างที่กล่าวค่ะในราย 4 ชั่วโมงอยู่ในโซน Overbought นะคะในรายวันก็ Overbought เช่นเดียวกันค่ะ ก็รอดูนะคะว่าราคาทองคำในวันนี้นะคะจะปรับขึ้นไปชนที่แนวต้านระดับใดโดยวันนี้ให้กรอบในการ แกว่งตัวค่อนข้างกว้างขึ้นมาจากเมื่อวานนี้นะคะโดยมีแนวต้านบริเวณ 1,640 1,645 นะคะส่วนแนวรับที่บริเวณ 1,615 และ 1,605 ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ